เมื่อบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ท้าชนตลาด อี วี Xiaomi วาย ยู เซเว่น รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ สอง มาพร้อมกับระยะทางการวิ่ง แปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร พร้อมกับสมรรถนะระดับซุปเปอร์คาร์ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า งานนี้หลายค่ายอาจมีสะเทือน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา Xiaomi Auto ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี คันแรกอย่างเป็นทางการ ในชื่อว่า Xiaomi วาย ยู เซเว่น ซึ่งถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถยนต์ เอส ยู วี หรู สมรรถนะสูง และพร้อมที่จะสร้างความสั่นสะเทือนให้กับตลาดรถยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการท้าชนกับ Tesla Model Y ที่ครองตลาดอยู่ การเผยโฉมต่อสาธารณะของ Xiaomi วาย ยู เซเว่น เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อช่วงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยคาดว่าจะเริ่มวางจำหน่ายในตลาดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งการลุกตลาดอย่างรวดเร็วนี้สะท้อนถึงความทะเยอทะยานของ Xiaomi ที่จะใช้ประโยชน์จากแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง และตอบสนองต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นในตลาดรถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้า ในงานเปิดตัวเหลยจุน ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Xiaomi ได้เปรียบเทียบ วาย ยู เซเว่น กับ Tesla Model Y โดยตรงในงานเปิดตัวที่สำคัญมีการเน้นย้ำถึงความเหนือกว่าของ วาย ยู เซเว่น ในหลายด้าน แต่ยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ ซึ่งก่อนจะไปถึงช่วงการเปิดราคาขาย วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ เอส ยู วี ไฟฟ้าคันนี้กันก่อนว่า มีความน่าสนใจตรงไหนบ้าง และจะเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับ New Tesla Model Y ได้จริงหรือไม่ สำหรับงานออกแบบของรถนั้น วาย ยู เซเว่น โดดเด่นด้วยการออกแบบภายนอกที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่น เอส ยู เซเว่น และถูกแซวว่าคล้ายกันกับแบรนด์รถสปอร์ตหรู ส่วนจะเป็นแบรนด์ไหนนั้นผมเชื่อว่าทุกคนคงเดาได้ไม่ยาก มีการปรับดีไซน์ให้เข้ากับสไตล์รถยนต์ เอส ยู วี ที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศนั้นอยู่ที่เพียง ศูนย์จุดสองสี่ห้า ซี ดี ซึ่งเป็นผู้นำในกลุ่มรถยนต์ เอส ยู วี Sport ดีไซน์ด้านหน้าของรถนั้นคล้ายกันกับในรุ่น เอส ยู เซเว่น ไฟหน้าทรงหยดน้ำที่ผสมผสานเข้ารูปกับงานออกแบบอย่างลงตัว ส่องสว่างด้วยเมตริก แอล อี ดี ที่ให้ความสว่างทำมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ปลอดภัยแม้ในถนนที่มืดสนิท นอกจากนั้นตำแหน่งโคมไฟหน้ายังเป็นอีกหนึ่งจุดที่มี air curtain เพื่อลดแรงต้านอากาศของส่วนหน้ารถ ฝากระโปรงหน้ารถเป็นแบบอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ใต้ฝากระโปรงหน้ามีที่เก็บของขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ลิตร ขณะที่ด้านข้างนั้นมาพร้อมกับมิติตัวถังยาว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาว สามพัน มิลลิเมตร โดยงานออกแบบนั้นเน้นความลื่นไหล เมื่อจับประตูไฟฟ้าแนบไปกับตัวถัง ซุ้มล้อทรงโค้ง ตกแต่งด้วยคิ้วสีดำเงา ล้อแม็กขนาด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นิ้ว แล้วแต่รุ่นย่อย เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภค และข้อกำหนดด้านสมรรถนะของรถ ส่วนด้านหลังนั้นมาพร้อมกับไฟท้ายแบบฮาโลที่เป็นเอกลักษณ์ เส้นสายดูเรียบง่ายแต่มีมิติ ปลายสุดของหลังคาเป็นสปอยเลอร์หลังแบบทะลุสองช่อง จัดเรียงอากาศส่งต่อไปยัง ducktail ตำแหน่งปลายสุดของท้ายรถทำมุม ยี่สิบสอง องศา ช่วยสร้างแรงกดให้รถติดพื้นได้ดียิ่งขึ้น สำหรับการเก็บของนั้น ตัวรถมาพร้อมกับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย หกร้อยเจ็ดสิบแปด ลิตร และขยายเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ลิตรได้เมื่อพับเบาะแถวที่สองลง ส่วนด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้น นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ อี วี คันนี้โดดเด่น ด้วยขุมพลังขับเคลื่อนจากชุดมอเตอร์ที่ทางค่ายเรียกว่า Xiaomi Super วี หก เอส Plus มอเตอร์ประสิทธิภาพสูงที่สามารถปั่นรอบได้สูงถึง สองหมื่นสองพัน รอบต่อนาที โดยในงานเปิดตัวมีการเปิดเผยข้อมูลของรถออกมา สาม รุ่นย่อยก็คือ รุ่น วาย ยู เซเว่น Standard Rear Wheel Drive ขับเคลื่อนสองล้อหลัง มาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบแปด นิวตันเมตร เร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน ห้าจุดแปดแปด วินาที ความเร็ว top speed ทำได้ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชุดแบตเตอรี่ความจุ เก้าสิบหกจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด แปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง รุ่น วาย ยู เซเว่น Pro ติดตั้งชุดมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน All Wheel Drive สี่ร้อยเก้าสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร เร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน สี่จุดสองเจ็ด วินาที top speed เท่ากันกับในรุ่นเริ่มต้นที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ความจุเท่ากันที่ เก้าสิบหกจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุดที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง และรุ่น วาย ยู เซเว่น Max ติดตั้งมอเตอร์คู่ประสิทธิภาพสูง รวมพละกำลัง หกร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด แปดร้อยหกสิบหก นิวตันเมตร อัตราเร่งระดับซูเปอร์คาร์จาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน สามจุดสองสาม วินาที top speed ของรถเร็วขึ้นที่ สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ถูกเพิ่มความจุเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุดที่ เจ็ดร้อยหกสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐานการทดสอบ ซี แอล ที ซี โดยในรุ่น Max นั้นจะได้รับการอัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการขับขี่ เช่นคาลิเปอร์เบรกด้านหน้า สี่ pot จาก Brembo ช็อคอัพถุงลมปรับระดับได้ การชาร์จเร็วในระดับ ห้าจุดสองสี่ ช่วยให้การชาร์จไฟจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สิบสอง นาทีเท่านั้น และช่วยให้รถเดินทางได้ไกล หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟเพียง สิบห้า นาที สำหรับชุดแบตเตอรี่ทั้ง สาม รุ่นย่อยนั้นจะเป็นเทคโนโลยีแบบ แปดร้อย โวลต์ทั้งหมด ซึ่งจะช่วยให้รถนั้นสามารถชาร์จได้เร็วขึ้น ส่วนในเรื่องภายในของรถนั้น ตัวรถมาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสุดที่แสดงถึงความล้ำหน้าด้านเทคโนโลยีที่รถหนึ่งคันจะมีมาให้ในยุคนี้ เมื่อเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสาร จะพบกับหน้าจอพาโนรามา Xiaomi Sky Screen ความกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร มีความละเอียดสูงระดับ Super Retina และให้ความสว่าง หนึ่งพันสองร้อย นิต โดยหน้าจอดังกล่าวนั้นจะทำหน้าที่เป็นทั้งหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ หน้าจอระบบนำทาง หน้าจอ Infotainment สำหรับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า และทำหน้าที่เป็น Blind Spot Monitor อีกด้วย และเพื่อแสดงออกถึงตัวตนของผู้ขับขี่ หน้าจอดังกล่าวนั้นก็สามารถ custom ได้อย่างอิสระอีกด้วย เบาะนั่งคู่หน้านั้นเป็นแบบ Zero Gravity หุ้มด้วยหนัง Nappa ปรับเอนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา พร้อมกับระบบนวด สิบ จุด ระบบระบายอากาศเต็มรูปแบบและที่รองน่องทั้งสองที่นั่ง ส่วนเบาะที่นั่งแถวที่สองนั้นปรับเอนได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา พร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด หกจุดหกแปด นิ้ว สำหรับควบคุมระบบปรับอากาศ การเล่นเพลงและระบบ Infotainment ตำแหน่งกลางคอนโซลหน้านั้นจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่สำหรับสั่งงานตัวรถ ประมวลผลด้วยชิป Snapdragon แปด รุ่นที่ สาม ซึ่งเป็นชิปเทคโนโลยี สี่ นาโนเมตร ช่วยให้การสตาร์ทรถนั้นทำงานได้ใน หนึ่งจุดสามห้า วินาที ขณะที่ชิปประมวลผลระบบช่วยเหลือการขับอัตโนมัตินั้น จะใช้ NVIDIA Drive เอ จี เอ็กซ์ Thor ที่ให้พลังการประมวลผลระดับ เจ็ดร้อย ท็อป หรือว่าการคำนวณการทำงานของ เอ ไอ ได้ถึง เจ็ดร้อย ล้านล้านครั้งใน หนึ่ง วินาที โดย NVIDIA Drive เอ จี เอ็กซ์ Thor นั้นจะเป็นชิปการประมวลผล ระบบการขับขี่อัตโนมัติที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า NVIDIA Drive Orin X ที่รถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นใช้อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Xiaomi ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า โดยต่อยอดจากความสำเร็จของรถซีดาน เอส ยู เซเว่น ด้วยการวางตำแหน่งเป็นรถยนต์ เอส ยู วี หรูสมรรถนะสูง วาย ยู เซเว่น ได้รับการออกแบบมาเพื่อท้าชนกับ Tesla Model Y ซึ่งเป็นผู้นำในตลาดปัจจุบัน นอกจากนั้น Xiaomi อาจจะใช้ความได้เปรียบในการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีหลายอย่างสำหรับการสร้างและผสานรวมระบบนิเวศต่างๆของค่าย เช่น Xiaomi Smart Home เข้ากับ วาย ยู เซเว่น นั่นจะทำให้รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ไม่ใช่แค่รถอีกต่อไป สำหรับการเปิดราคาขายอย่างเป็นทางการของ Xiaomi วาย ยู เซเว่น นั้น คาดว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ ก็ต้องมาติดตามกันต่อครับ ว่าค่ายนี้เขาจะออกจากประเทศจีนสู่ตลาดสากลในเร็วๆนี้หรือไม่ และไทยจะเป็นตลาดแรกๆด้วยหรือเปล่า จุดนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อครับ และเพื่อนๆล่ะครับ หลังได้ทราบสเปคอย่างเป็นทางการของ Xiaomi วาย ยู เซเว่น แล้ว น่าสนใจหรือไม่อย่างไร คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ